เปา เปาวลีโชว์เลขสวยค่ะ เอาแล้วแหละค่ะ เป็นประจำปีในทุกๆครั้งเลยแหละค่ะ นักร้องสาวเปา เปาวลีจะต้องเดินทางไปไหว้และเปลี่ยนชุดให้กับแม่ผึ้งหรือว่าพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีลูกทุ่งสาวไทย ที่เจ้าตัวนั้นเข้าสู่ปีที่ 29 ที่ราชินีลูกทุ่งจากแฟนๆไปนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นประจำค่ะที่สาวเปาวลีเองเดินทางไปกราบราชินีลูกทุ่งด้วยตัวเองที่เคารพรัก แถมยังมีเลขเด็ดสวยๆมาฝากกันอีกด้วย ล่าสุดสาวเปาวลีเองได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมกับนักร้องหนุ่มตรีชัยณรงค์ซึ่งเดินทางไปไหว้แม่ผึ้งณวัดทับกระดาน ลงผ่านอินสตาแกรมค่ะ ในครั้งนี้เองทั้งคู่เองก็ได้ทำบุญและก็ร้องเพลงให้ราชินีลูกทุ่งฟัง พร้อมกับหยิบเซียมซีคนละ1เลข ผลปรากฏว่าได้26ค่ะ ตรงกับจำนวนครบรอบที่จากไปของพุ่มพวงพอดิบพอดี งานนี้แฟนๆเนี่ยแห่ลุ้นกันเพียบจะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามกันได้ค่ะ